คำว่าประตูห้องน้ำหันไปด้านหลังเนี่ยรวมถึงในห้องนอนด้วยไหมห้องนอนไม่เกี่ยว
อืม อาทิตย์ที่แล้วเราย้ำกันไปแล้วว่าในส่วนของตัวห้องนอนเนี่ยไม่เกี่ยว
ใช่ห้องนอนไม่เกี่ยว อย่างเดียวห้องนอนคือประตูห้องน้ำอย่าหันออกหน้าบ้านแต่หันไปหลังบ้านได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
วงเล็บห้องนอน
ห้องนอน
ชั้นสองก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่ที่อาจารย์บอกก็คือห้องน้ำที่อยู่หันไปด้านหลังคือชั้นหนึ่ง
ค่ะ
เป็นห้องน้ำสาธารณะก็คือหมายว่าหลายๆคนมาเพื่อเราญาติมาก็คือเข้าไปใช้
ใช้ห้องนี้
ห้องน้ำเอาปัญหาเกิดแล้วอาจารย์จะแก้ยังไงดี
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอาจารย์บอกให้ฟังนะพยายามนึกภาพนะครับว่าประตูห้องน้ำหันไปด้านหลังบ้าน
อืม
คุณจะอยู่ด้านซ้ายก็ดีหรือด้านขวาก็ดีจะต้องมีทางหนึ่งก็คือเป็นทางเข้า
ค่ะ
ทางเข้าตรงนี้เขาเรียกว่าช่องทางเข้า
ช่อง
นะก็คือเราไม่ได้กั้นประตูถ้าเรากั้นประตูใส่ประตูเขาเรียกว่าช่องประตูอีกนะเราต้องใส่ประตูใหม่นะครับคราวนี้ว่าขนาดของห้องน้ำเนี่ยที่อาจารย์ไปดูหลายหมู่บ้านเนี่ยหันไปด้านหลังเราก็ทำกรอบใหม่กรอบหนึ่งให้อยู่ด้านข้างก็คือใส่ประตูไปเท่านั้นเองมีหลายๆท่านบอกอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือทุกอย่างจัดมาหมดละ
ค่ะ
บางท่านอาจารย์นั้นก็ว่าดีก็นี้ก็ดีก็พยายามจัดทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่จุดเดียวก็คือเงินไม่อยู่กับเราเอ๊ะแต่ตัวกักทรัพย์ก็มีแล้วนะ
ไม่อยู่ ค่ะ
ห้องน้ำพื้นก็ต่ำแล้วนะก็อยู่หลังสุดแล้วนะ
อืม ค่ะ
แล้วทำไมมันยังไม่เก็บไม่ได้
ค่ะ
ไม่มีเหตุผลอาจารย์ถึงบอกว่าเหตุผลจริงๆมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมถึงเก็บไม่ได้
ค่ะ
นะเหตุผลมีให้คุณมีเงินแต่เขาบอกว่าไม่ให้คุณเก็บเงิน
ค่ะ
เงินเข้ารีบจ่ายไม่มีเงินเข้าก็ไม่มีกำลังที่จะต้องไปจ่ายเพราะเราไม่มีทรัพย์
อืม ค่ะ
พอเราได้มาเรารีบจ่ายเอ๊ะอาจารย์ เป็นเพราะอะไรนี่คือคำตอบเลยนะครับว่าควรจะเปลี่ยนประตูเป็นเข้าด้านซ้ายหรือด้านขวานั่นเองนะครับถ้าสมมติถ้าเราไม่เปลี่ยนถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นอยู่นี้อยู่ตลอด
อ่า ค่ะ อืม
ย้ำเลยนะครับขออาจารย์ก็ให้คุณเชื่อนะครับคุณก็ลองปรับเปลี่ยนดูไม่มีอะไรที่ยากยากตรงที่ความคิดคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเท่านั้นเอง
อ่าใช่แล้ว
ถ้าคุณเปลี่ยนถามว่าคุณหรืออาจารย์ที่ได้ก็ตัวคุณนั่นเอง
ค่ะ
อาจารย์จะมองความสำเร็จของคุณว่าคุณจะต้องทำได้นะไม่ได้มีอะไรที่ยากเราลองปรับเปลี่ยนดูไม่ต้องเชิญอาจารย์ไปคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนเองที่บ้านได้หลายๆท่านตั้งหิ้งพระ มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะ ถามว่าเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวคุณไม่ใช่เกิดขึ้นกับอาจารย์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผลนะครับ